สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเป็น isuzu D-max นะครับ ลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่าง ตัดสินใจไปเปลี่ยนเป็นหลอดอัปเกรดมานะครับ สรุปผลที่ได้เนี่ยมันแย่กว่าเดิมอีกนะครับ ลูกค้ามองดูแล้ว วิธีไหนก็ไม่จบแน่นอนนะครับ เลยตัดสินใจจะมาติดเป็นโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี ตัวเริ่มต้นของที่ร้านนะครับ ผมเป็น เอ เอส Hella เนาะตัวนี้ลูกค้าติดไปนะได้เป็นโปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับลองมาดูไฟหน้าเดิมของลูกค้ากันนะครับ ที่ไปอัปเกรดมาแล้วเนี่ยบอกว่าไม่สว่างประมาณไหน ปิดไฟนะครับ เปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ โอ้โห คือแสงไปถึงป้ายแบบบางมากๆ บางมากจริงๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องวัดค่าลักเลยนะครับ วัดไปก็จะไปได้ค่าลักจากพวกแสงนีออน แสงธรรมชาติ แสงไฟหัวกล้องซะมากกว่านะครับผม อ่าลองดูนะครับ อันนี้เปิดไฟหน้าแล้วนะ เนี่ยครับ ถึงป้ายระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ ระยะเทสแสงมาตรฐานเนี่ยมองแทบไม่เห็นแสงเลยนะครับ หน้าตารถลูกค้าก็จะ ดูเก่าๆ หมองๆ แบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็น เอ เอส Hella by แอล อี ดี นะครับ สามสิบห้า วัตต์เท่านั้นเอง กินไฟน้อยกว่าหลอดเดิมมากๆนะครับ และเป็น Bi แอล อี ดี ความร้อนต่ำ อายุการใช้งานยาวด้วย เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าหลังติดตั้งเสร็จหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน แสงที่ได้จะเป็นยังไง และค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar.
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ isuzu D-max คันนี้นี่ครับลูกค้าเลือกติดตั้งไปเป็น เอ เอส Hella นะครับสามนิ้ว Bi แอล อี ดี นี่สังเกตดูนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยอยู่ในระยะเดิมคือรูปร่างหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนของเดิมๆเลยนะครับ แต่ของเดิมของลูกค้าเนี่ยจะเป็นเลนส์ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ชนิดเลนส์เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ สังเกตดูเนาะ เห็นไหมมันจะไม่ได้ใสนะครับ มันจะเป็นคลื่นๆแบบนี้ นั่นคือหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ไม่สว่างนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือช่องบังคับแสงเนี่ยค่อนข้างเล็ก แคบนะครับ เพราะว่าต้องการ บีบเรื่องอัตราการแยงตาเนาะเพราะว่าตัวเลนส์เป็นพลาสติกเนี่ยมันจะไม่สามารถเคลียร์แสงได้เหมือนพวกเลนส์กระจกอยู่แล้ว ก็เลยต้องค่อนข้างบีบแสงอีกเพื่อลดอัตราการแยงตาไปอีก มันก็เลยยิ่งไม่สว่างใหญ่เลยนะครับอ่าบวกกับหลอดที่ใช้เนี่ยเป็นชนิดหลอดแต่เป็นฮาโลเจนนะครับของเดิมติดรถนะ จะเปลี่ยนได้เนี่ยก็คือต้องเป็นซีนอนเท่านั้นไปเปลี่ยนใส่ แอล อี ดี เนี่ยบอกเลยว่าแสงจะแย่ยิ่งกว่าเดิมมากๆนะครับอ่าก็เลย ตัดสินใจปรับเปลี่ยนเป็น Bi แอล อี ดี Projector ไปเลย ตัวนี้ความร้อนต่ำกินไฟน้อยอายุการใช้งานยาวเลย อ่าโอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามันสว่างกว่าเดิมสักแค่ไหนหลังจากที่ลูกค้าติดตั้งไปจบไปที่ หกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ลองดูนะ หกพัน บาทนะครับ มันดีกว่าการไปเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี ห้าหกร้อย ยังไง เปิดปุ๊บ ติดปั๊บสว่างทันทีครับผมอ่า ไบ แอล อี ดี Projector นะครับ จะไม่ต้องรอ recharge ไม่เหมือนไบซีนอน Projector นะครับ แล้วก็ความสว่างนะครับ เราอย่าดูที่ป้ายเป็นหลักอย่างเดียวนะครับ ให้มองที่พื้นด้วยนะครับ สังเกตดูนะ อ่า ที่ป้ายเนี่ยเราดูเรื่อง Cutoff กับเรื่องความสว่างควบคู่กันไปนะครับ แต่สังเกตดูที่พื้นด้วยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ แสงลงพื้นดีมากๆนะครับ ผมลงเข้มลงเต็มแล้วการเกลี่ยแสงของโปรเจคเตอร์คือทำได้ทั่วมากทั้งที่จุดกำเนิดแสงเนี่ยค่อนข้างเล็กและแยงตาน้อยนะครับ คัทอ๊อฟเป็นแบบ อาร์ เอช ดี นะครับ ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทย สังเกตดูนะ มี blue effect ตัดเป็นเส้นชัดเจนเลยนะครับ ถ้าระยะสายตาเราอยู่ต่ำกว่าแสงลงมาเนี่ยไม่มีคำว่าแยงตาเลย ถ้าสายตาเราอยู่เหนือแสงขึ้นมานะครับ ไม่มีคำว่าแยงตาเลย ถ้าลงมาใต้แสง แสงส่องเข้าถึงตาเราเมื่อไหร่อันนี้แยงตาแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า อันนี้มองสวนไปจากหน้ารถนะครับ สวนตรงๆเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าวิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้คือชนนะครับ ประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวา สวนกันบริเวณด้านขวานะครับ อ่ะ ตอนนี้พ่อค้าเอากล้องตั้งต้นอยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงไปอีกนะครับ นี่ครับผม เห็นไหม เนี่ยแยงตาคือแยงปุ๊บทันทีเลยเห็นไหมครับ ระยะแยงตานะครับ อยู่เหนือป้ายทะเบียนหน่อยหนึ่งครับผม อ่า สังเกตดูนะ เวลาพ่อค้าค่อยๆลดกล้องเนี่ยจะไม่มีแบบว่า ค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาขึ้นทีละนิดทีนิดไม่มีเลยนะครับ ลงมาเนี่ยพอผ่าน Cutoff เนี่ยแยงคือแยงปุ๊บเลยนะครับ เพราะว่า Cutoff มันตัดชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราตั้งไฟอยู่ในระยะได้มาตรฐาน ไม่มีการแยงตาแน่นอนนะครับ ทางร้านนะครับใช้เลเซอร์นะครับในการตั้งไฟนะ หมดห่วงเลยครับผม ตัวนี้ระยะมาตรฐานเป๊ะแน่นอน อ่ะ ตัวนี้เป็นไบ แอล อี ดี นะครับ มีสูงต่ำในตัว แล้วก็ไฟสูงเดิมของลูกค้าเนี่ยจะทำงานด้วยเมื่อเปิดไฟสูงนะครับ อ่า เมื่อกี้ตอนที่อ่าเป็นหลอดเดิมลูกค้าเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้ไฟสูงลูกค้าเนี่ยยังเข้มอยู่นะครับ แต่ไฟต่ำเนี่ยไม่เข้มเลย แต่มาเปิดจริงๆตอนนี้แทบจะมองไม่เห็นไฟสูงเดิมลูกค้าเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่สังเกตดูนะครับ มันจะมีจุดเหลืองๆเห็นไหม สังเกตดูนะ อ่า เวลาเราปล่อยเนี่ยมันมันมันจะดับช้ากว่า สังเกตดูเห็นไหมครับ จุดไฟสูงนะครับ จะต้องอยู่ใน character แสงที่ปกตินะครับ จุดไฟสูงจะต้องเหนือกว่าไฟต่ำนิดนึงนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยนะ แต่ถ้าบางครั้งติดตั้งมาไฟสูงลงไปอยู่ต่ำกว่าไฟต่ำแบบหรือออกซ้ายออกขวาจนเพี้ยนนะอันนั้นคืองานติดตั้งที่ออกมาไม่ดีนะครับ จะติดตั้งดีจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไฟสูงเนี่ยจะต้องอยู่ใน center ไฟสูง เดิมเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม จะต้องอยู่สูงกว่าไฟต่ำนิดนึงนะครับ เป็นเรื่องปกติ โอเค แบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ เรื่องอัตราการแยงตา เดี๋ยวพ่อค้าจะเอาป้ายตัวนี้ออกนะครับ จำลองสถานการณ์ให้ไฟหน้าของ isuzu D-max คันนี้นะครับ สะท้อนจากกระจกด้านหลัง ลองดูว่าถ้าเราขับรถสวนกับ ดีแม็กซ์ คันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผมอ่าโอเคครับผม ตอนนี้กล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับ ไฟหน้าปิดอยู่นะ เปิดไฟหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไม่รู้สึกถึงอัตราการแยงตาเลยนะครับ เอากล้องเข้ามาในตัวรถนะครับ บริเวณพนักพิงนะครับ ระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลย เวลาที่เรานั่งขับรถนะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้เปิดไฟต่ำอยู่นะครับ สูงครับแยงตาทันทีต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมหล่อๆจบๆเลย งานติดตั้งของทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่ตัวนี้การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับ งานสายไฟบัดกรีสายไฟด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับผมอ่ะนี่ หัวแรงวางอยู่นี่นะครับผมนี่ตะกั่ว ร้อยสายไฟนะผ่านกระดูกงูทุกเส้นนะครับและใช้ท่อหดในการเชื่อมต่อสายไฟถ้าต้องมีการตัดต่อนะครับแต่สำหรับรถรุ่นนี้ไม่ได้ใส่วงแหวนด้วยนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับจะมีสายไฟที่ไปฝากพ่วงไว้เนี่ยเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ารถบางรุ่นรุ่นไหนที่ต้องตัดต่อสามารถสอบถามก่อนได้นะครับบางรุ่นนะก็ต้องตัดต่อสายไฟก็ต้องยอมรับว่าตัดต่อนะครับแต่ว่าเราทำไปอย่างดีเลยนะครับทำไปแบบเดียวกับ มาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการรถยนต์ทั่วประเทศเลยครับผม โอเคครับผมหล่อๆจบๆเลยครับคันนี้สนใจสินค้านะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you.